สวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมมวยไทยกับพม่านะครับ วัชรพลกับ สอลินอูนะครับมาจากเมียนมาครับเราก็มาชมมวยยกที่หนึ่งเริ่มนะครับ วันนี้กำลัง ดูสั้นดูเชิงกันอยู่นะครับ สอลินอูต่อยไปครับ วัชระเตะซ้ายครับ พม่าเตะขวา ไทยเตะซ้ายไม่มีอะไร จิบจิบ เอา ไทยเตะซ้ายมาครับ ไทยเดินเข้าหาครับ ไทยขยับเข้าหาครับ ไทยขยับเข้าหาครับ วัชระเดินเข้าหาเตะซ้ายครับ พม่าขยับเข้าหามาครับ เตะซ้ายครับ พม่าขยับเข้าหา เตะขวาครับ ไทยเตะซ้ายครับ ไทยเดินเข้าหาเตะซ้ายไม่มีอะไรเพ่เตะมาได้แค่จิบจิบ เอาครับตอนนี้ไทยต่อยหนึ่งสองครับ วัชระต่อยซ้ายครับเตะขวาการคอล่วงครับเตะขวาการคอล่วงครับ เตะขวาการขอล่วงทันทีครับกรรมการดูอาการแล้ว ไม่นับครับ ยุติการชกไปครับ บอกแล้วอย่าห้าวครับ โดนก้านคอเข้าไปทีเดียวครับ ถูกหาม เข้ามุม